สวัสดีครับ
ครับ
MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์
ไหว้พระทโยม
ช่วงแนะนำแนะนำ
เดี๋ยวอาตมาจะไปพุทธมณฑลต่อ
เดี๋ยวผมจะขับรถทหารยัน
ได้แล้ว
ผมไม่ยอมมาตรงนั้น
<laughs> เอออ้าวในช่วงอะไรซิเอาใหม่
แนะนำแนะนำ
แนะนำยังไง
แนะนำเครื่องมือ แนะนำเครื่องมือมันเป็นคัตเตอร์ แต่คัตเตอร์ส้นตีนเนี่ยไม่ธรรมดา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตอนนี้คือเราถึงต้องขายคัตเตอร์เลยใช่ไหม
เราขายคัตเตอร์แดกกันแล้ว
ไม้บรรทัดมีไหม
เดี๋ยวมา
<laughs>
มันเป็นของญี่ปุ่น
อ่า
ถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นพอดีได้ dealer ที่เป็น Japan
นาน
สินค้า made in Japan import เข้ามา
อ่า
ส่วนใหญ่บางส่วนก็ผลิตไต้หวันจีนบ้าง
อ่า อ่า
นะคือคือเป็นของญี่ปุ่นคุณจะเห็นว่ามันเป็นเอกลักษณ์อย่างเงี้ย
เออเออเออ
มันจะมีภาษาที่คุณอ่านกันไม่ออกเลย
อืม
นี่คือแบบ pure ญี่ปุ่นนะ
เออ
แล้วของ pure ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นความรู้ ถ้าเป็นญี่ปุ่นหมดเลยมันจะถูก
ยังไง แน
เออ
่
ที่ประเทศเขาอ่ะเขาทำในประเทศเขาแต่ถ้าทำมาเป็นญี่ปุ่นแต่มีภาษาอังกฤษ
อ่า ปั๊บ
มันจะแพง
นั่น
มันเป็นของเอ่อ worldwide ของส่งออกมันจะแพง
ส่งออก อืมอืม
คุณดูได้เลยมันจะต้องเป็นญี่ปุ่นอย่างนี้
อืม
อันนี้จะถูกในประเทศเขาเราซื้อเข้ามามันก็ไม่แพงเหมือนกล้องอ่ะ
อืมอืม อืมอืม อืม
กล้องบางอันแม่งญี่ปุ่นหมดเลย
กล้องวัวนะ
อืม กล้องบางอันแม่งญี่ปุ่นหมดเลยไอ้นั่นน่ะจะถูกแต่มึงอ่านออกก็เปล่าแต่ถ้าฟังก์ชันมันมีภาษาอังกฤษด้วย
อืม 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 อืม
มันจะแพง
อืม
อ่ะอ่ะยกตัวอย่างให้ฟัง
จ้ะ
นี่เป็นคัตเตอร์มาจากญี่ปุ่น
เฮ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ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 พลิกข้างหลังก่อน
ปั๊บปั๊บปั๊บ
พลิกพลิกข้างหลังแต่ character ที่สำคัญของญี่ปุ่นเดี๋ยวผมแทรกก่อนเลย
ครับ คือ
ญี่ปุ่นเป็นเจ้าพ่อ packaging
ถูกต้อง
แล้วเป็นเจ้าพ่อของ เอกสารอธิบายเอกสารอะไรต่างๆรูปภาพอะไรต่างๆที่จะอธิบายการใช้งาน
นี่ไง ใช่อธิบายเป็นรูป
คุณอ่านไม่ออก
แต่ดูรูปเข้าใจอ่ะ
แต่ดูรูปเข้าใจอ่ะเขามีรูปให้คุณจนเข้าใจอ่ะเอ
เออ เออนี่คือญี่ปุ่น
อนี่คือญี่ปุ่นเลยนี่คือ character เขา
โอเคไหม แล้วคุณภาพค่อนข้างดีดีเลยล่ะ
อ่า
คุณก็เลือกเอาคัตเตอร์เอาจีนเอาญี่ปุ่นนะ
เออ
ถามแค่นี้แหละ
เออ
เอ้ยญี่ปุ่นดีกว่าพี่แต่แพงหน่อยนะ
อ่ะ เออ
ร้อยกว่าบาท
อืม
อ้าวมันพิเศษยังไง unpack มาแล้วไอ้ตัวนี้มันเป็น rescue tool
เจ็ดเค
มันเป็น rescue tool คือจริงๆแล้วอ่ะไออุปกรณ์ cutting อ่ะ มันก็มีดมันก็คัตเตอร์นี่แหละ
อืม
มันตัดได้หมดมึงเอาหั่นเนื้อยังได้เลยนะแต่คมมันจะเสียเร็วหน่อยเพราะคมมันบางคมคัตเตอร์ไง
อืม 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 อืม
มันเฉือนเข้าไปนิดเดียวก็หักใบทิ้งก็ใช้ได้
อืม
ตัวนี้ตัด belt
เย็ดเคมีที่ตัด belt ด้วยเหรอ
มีมีมันมีตัวรองรับแรงด้วยนะ
เออ
ตรงเนี้ยคือยัดเข้าไปแล้วรูดฟรืด
เออ
ชิบหายมีที่ทุบกระจกด้วย
พ่อมึงตาย
เป้งทุบไม่สะใจกรีดกระจกได้ด้วยนะ
เอาเข้าไป
เอาเข้าไปบ้าไปแล้ว
เอาเข้าไป
ถึงได้เอามาไง
เออ
เออเฮ้ย พันไม่ข้ามห้าร้อยหกร้อยเก้าสิบ
เออเฮ้ย
นี่เพิ่งสั่งมานะครับก็เผื่อเผื่อน่าสนใจเผื่อเพื่อนที่ใช้งานคัตเตอร์พวกตัด
เฮ้ย เออเออเออว่ะ
packaging แล้วคุณเสร็จปุ๊บคุณโยนไปในรถนี่อุปกรณ์พื้นฐานในรถเลยนะ
เออ ไม่นี่ผมบอกเลยนะ พวกพวก
เป็นเล่นนะเว้ย
พวกเพื่อนๆที่ทำโลจิสติกอะ
อืม
เพราะคุณต้องใช้ในการ unpack ในการอะไรทุกอย่าง เออ
นี่แหละตำรวจไม่ริบด้วย
เออ คัตเตอร์
ของมีประโยชน์มึงเอาไปทำไมวะ
เออเออ
ใช่ไหมไม่ได้เอาไปพกวิ่ง
เอออ่ะไอ้ไอ้คุณไอ้คุณคุณรูดใบออกมาดูหน่อยดิ
เออ
อ่ะคำถามมีแน่พี่ครับใบหมดเปลี่ยนใบธรรมดาที่เรามีได้ไหม
โอ้เยอะแยะใบไส้เนี่ยมีเยอะแยะเลย
เยอะแยะ ใบหน้านี้เยอะแยะเลยใช่ไหม
คุณคุณไปดู Office Depot อ่ะคุณก็เอานี่ไปอ่ะเขาหาให้
เออ ก็คือว่าง่าย ๆว่า
มีหมด
body คุณซื้อได้ body ไป
อืม
อ่ามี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 ใบ spare ไหมไม่มี
ไม่มี
มีใบติดไปใบเดียว
มีอย่างนี้มาเลย
ถ้าใบใช้จนสึกจนหมด
ครับ
ก็เปลี่ยนใบได้
ถูกต้องแค่นั้นเองไอใบคัตเตอร์นี้เกิดมันก็ก็เปลี่ยนได้
อืม อืม
ก็มีขายทั่วไป
อืม
เท่านั้นเองนี่คือ Made in Japan
อืม
แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูกันอีกไอของ gadget อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวจะหากันมา
อืมโอ้ยเดี๋ยวนี้ยัดแม่มีของ gadget เล
อ่า gadget
ย
เพราะมีดมันตันแล้วไง มันก็ต้องหาอย่างอื่นบ้างไม่จะแดกอะไรนะไอ้เหี้ย
<laughs> เออ เออ
หาแดกคัตเตอร์นี่แหละสนใจติดต่อมา
<laughs> เออ
ขอบคุณครับ
เออ
ไม่มีชายคนที่ชื่อบัวลอย